จุงกาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หล่าของหญิงเฮาครับผม ผมช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ชายหาดเอ่อพัทยาเหนือครับผมแถวๆนี้ ตอนนี้ครับพี่น้องครับเอ่อบอสโจอยากมาพักผ่อนครับ <laughs> ตอนนี้ก็มากับเสี่ยนนท์บอสโจ ไปไปเบิ่งบรรยากาศกันนี่เสี่ยนนท์บอสโจพี่นิกกี้ครับ แล้วก็ซอบี โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับเบิ้งเนี่ย
เนาะเป็นเฮ็ดหาดอันนี้ไม่ดีเนาะ
โอ้ครับเนี่ย สุดยอดเลย หาดทรายขาวมากเนี่ยบางนี้ก็จะเป็นแหลมบาลีไฮเนาะแถวๆนี้เนาะที่ข้ามไปเกาะล้าน
สวยไหมครับ
สวย
เป็นไงสวยไหมเสี่ยเอ็ม
สวยครับแจ๋วเลย บรรยากาศดีเนี่ยนะพักผ่อนหย่อนใจ
โอ้บ่ได้มากับหมอลำก็บ่ค่อยได้มีโอกาสมาเด้
ครับ
แม่นอันนี้เป็นเรืออหย่างเขาเนี่ย
เรือข้ามไปเกาะล้าน
โอ้ นี่
เป็นเรือส่วนตัวบ่เนี่ยเรือรับจ้างนี่เนาะ
เรือรับจ้าง
เรือรับจ้าง
หาปลาหาปูบางที
เพียบเลยเรือ
ก็เช่าจอด
อืม
พูดเหมือนเจ้าของท่าเรือที่ผม
เฮ้ย เจ้าของท่าเรือนี่แหละเสีย
ใช่มั่วเอา
<laughs> เนี่ยโอ้บรรยากาศยามค่ำคืนยังสว่างไสวยังคึก
ไม่แพงเนาะ
คึกครื้น
ไอ้ลวก
กินไป
อืม
แพงด้วย
แล้วแพง
เออ <laughs>
โอเคครับพี่น้องครับถึงเรียบร้อยแล้ว
เอ้าลงรถมาแล้ว
นะครับผมตัวลงมาแล้ว
อืม
หาของกินก็
บอสโจ
ลากมาด้วยสายชาร์จด้วยลาก
โอ้ลากสายชาร์จเอาเบิ่งบอสโจลากสายชาร์จมา
เอาคนรอรอลากดินไหม
โอ้รอลากดิน
ลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เนี่ยครับโอ้
ไปกินไปกิน
พักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้องครับ
จังหวะอยู่ไหนมีหยังวะไปล้างกิน
เขาผ่านหลังเขาตัวมากหันนี้
อืม
จำได้ว่าที่ร้านที่เขาไปกินไปนั่งกินบ่
เอาพี่น้องเบิ่งอันนี้ เบิ่งไอ้บรรยากาศยามค่ำคืนครับ สุดยอดคักพุ่นน่ะโอ้
ให้น้อง
ไปลองซูมไปเบิ่งเบิ่ง
มักแต่พวกเขา
<laughs> ซูมเด้อซูมเด้อ
ใจเออ
เออติโตสะออนเด้สะออนกล้องเจ้าของเด้ไปออกมาขึ้น <laughs>
ว้าอย่างเนาะ
เออเอานี่ละ
อันนี้ลงเพจหรือลงอะไร
ไปไปก่อนนะไปมีด้วย
ถ่ายไปก่อนครับ <laughs> โอ้รถโฟกัสรถโฟกัส
เราจะนอนไหนกันคืนนี้
เออมีสอง โอ้นี่เก้าอี้แดงจะได้ออกงานแล้ว
ใช่ นี่แหละได้ใช้สักที
ลงเยี่ยวสูง
ว่า
เฮ้ยเขาสิลองหาขึ้นเอาขึ้น
ไปพี่น้องแล้วพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ข้างล่างกันนะ
เอาแค่นี้เลยบอกหรือว่าเอาไปยักที่เห็นเสียงว่า
โรงไหนมันขายหยังให้เช่าบ่ให้เช่าโต๊ะบ่ โอ้แม่นแม่นมันให้เช่าโต๊ะครับ แต่คลิปนี้ก็บ่ค่อยมีหยังครับพี่น้องครับก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อัปเดตครับผมก็หลังจากที่ มื้อนี้ครับไป งาน ไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอยู่ ปากทาง ปากทางอ่าอิหยังวะผมจำบ่ได้ลืมแล้วโอ้ยช่วงนี้เบลอๆครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ บ้านเก่าเออ ปากทางบ้านเก่าว่ะ ชลบุรีเนาะ นี่ครับเอาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นตกหมึกเด้นะครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นตกหมึกเพิ่นตกหมึก ไปผมสิ ไปเหยียบน้ำทะเลแล้วเด้บัดนี้โอ้คิดฮอด คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียเด้ พามาเล่นทะเล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหามื้อพาเด็กๆมาเล่นทะเลแล้ว โอ้บ่ได้มาโดนเลยเด้ครับพี่น้องทะเล ตั้งแต่บ่แม่นปีกว่าหรอ ปีกว่าแล้ว
พี่เอ็มสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
มาจากไหนพี่
นี่มาจากไอ้ชนไอ้บ้าน บ้านเก่า บ้านเก่าอำเภออะไรนะ
มาแต่ชั่วโมง
โอ้โห
แต่น้ำมันสวยมันน่ามีตัว
ครับอ๋อปกติคือถ้าน้ำแบบนี้น่ามีตัวใช่ไหมครับ
น่าจะมีมั่งเลยแหละ
อืม
แต่ปกติมันจะเยอะกันกว่านี้นะเซียนหายไปไหนหมด
ครับ อ๋อปกติเซียนจะเยอะใช่ไหมพี่ โอเคครับมันมันครับพี่ <laughs> โอ้มันตกหมึกครับบ่ทันได้ได้ บ่นะ ทีมงานเมื่อกี้ครับพี่น้องครับไอ้ ย่างมาเนาะลงมาบางหันนี่ไทยระหว่างถ่ายคลิปก็อยู่ก็พ้อคนรู้จักอยู่บ้านเสยเลย บักกวางบักขวางเอามาพ้อกันเสยเนาะ เงือดหลาย น้องๆอยู่บ้าน นี่ โอ้บรรยากาศดีครับ เย็น เออมื้อนี้มันคือแปลกมันลมบ่แรงบ่พี่น้องมันคือบ่เหนียว คือว่าทะเลอยู่นี่บ่เหนียวอยู่แล้ว ปกติมันไปทะเลหม้องใดวะเหนียว บ่ทันได้พากันรู้ว่าสินอนใดเดะครับมื้อนี้ โอ้กล้องผมคือบ่โฟกัสตัวนี้ โอ้งามคัก นี่แหละครับคันสิพักผ่อนก็ต้องมาทะเล ถือว่าใช้ได้เลย บรรยากาศ ปกตินี่ผมสิพาครอบครัวไปเที่ยวทุกปีปีละครั้ง ก็คือ ก็สิมีไปทะเลแหน่แล้วก็ไป เขาค้อ แต่ว่าปีว่างหั้นนี่ไปไสวะ ปีว่างหั้นไปทะเล เอ้อไปทะเลแล้วนี่หว่า ปีที่แล้วไปทะเล สงสัยรอบนี้ต้องพาครอบครัวไปเที่ยว อ่า เขาค้อแล้วทีนี้ <laughs> จักสิไปไสพี่น้อง ผู้ใดมีหม้องเที่ยวดีดีแนะนำก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับ แบบฟีลแบบพาครอบครัวไปเที่ยวหยังประมาณนี้ไหมครับ
มาแล้วผมไปเรียกผมไป
นี่โอ้เฮ็ดหยังกันน้อทางนั้น
เขาเม่นบ่ไปกัน
เนี่ย
ไปผมก็ลงไปอยู่ เด็กๆบ่ขึ้น ที่ตัวไม่มองไม่
เอาล่ะพี่น้องมาเบิ่งทีมงานขอบตาดำเฮ็ดคลิปกัน <laughs> ผู้เชี่ยวชาญนี่นี่ <laughs> เสร็จกล้องแล้ว นี่ครับพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องมื้ออื่นครับ มื้ออื่นนี่งานอยู่ระยองครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาม่วนนำกันครับพี่น้อง คันผู้ใดอยู่ไกลมาบ่ได้ก็ มีกลุ่มปิดครับผม สามารถทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับบัตรราคาหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สามวันสามร้อยสามสิบสามวันไอ้ <laughs> สามร้อยสามสิบสามบาท หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทครับพี่น้องเหมาๆครับผม กะ เข้ามาพ้อกันในกลุ่มปิดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ